บ้านน้ำลัด หมู่ที่ 1 ตั้งอยู่ในตำบลนาปัง อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน ห่างจากอำเภอภูเพียงไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ 7 กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดน่านไปทางทิศใต้ 8 กิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อ ทิศเหนือติดต่อกับลำน้ำน่านและบ้านหัวนา ตำบลท่าน้าว ทิศใต้ติดต่อกับบ้านธงหลวง ตำบลกองควาย อำเภอเมืองน่าน ทิศตะวันออกติดต่อกับบ้านศพแก่น ตำบลนาปัง และทิศตะวันตกติดต่อกับแม่น้ำน่าน เป็นหมู่บ้านเกษตรกรรม นับถือศาสนาพุทธเป็นหลัก มีจำนวนประชากร 495 คน 156 ครัวเรือน หมู่บ้านน้ำลัด มีความปรองดองสมานฉันท์ โดยชาวบ้านได้น้อมนำหลักศีลห้ามาประพฤติปฏิบัติในการดำเนินชีวิตประจำวัน มีวัดน้ำลัดเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ พระครูวิสุทธินันทกิจเป็นเจ้าอาวาส ส่งเสริมแนวทางการดำเนินชีวิตตามหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา และมีคณะกรรมการหมู่บ้านในทุกฝ่าย ช่วยกันดูแลและทำหน้าที่ขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านสีขาว ลด ละเลิก ยาเสพติด อบายมุข และโครงการต่างๆ โดยใช้หลักการ บวร บ้านวัด และโรงเรียน มาเป็นปัจจัยในการขับเคลื่อน โดยมีวัดเป็นศูนย์กลาง พระสงฆ์เป็นที่ปรึกษา โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ และพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชน และครอบครัวปลูกฝังคุณธรรมให้กับลูกหลาน ส่งผลให้ชุมชนมีความปลอดภัยในตลอดระยะ 3 ปีที่ดำเนินโครงการ สามารถลดปัญหาอาชญากรรมในชุมชนได้เท่ากับศูนย์ คนในชุมชนมีความสุขสงบภายในจิตใจ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น หมู่บ้านน้ำลัด มีทุนทางวัฒนธรรมที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ คือความมั่นคงทางด้านอาหารของชุมชน ผักปลอดสารพิษ เนื่องจากหมู่บ้านน้ำลัด ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ซึ่งมีการปลูกผัก พืชสวนครัวในบริเวณบ้าน รั้วรอบบ้าน พื้นที่สวน ซึ่งเป็นการลดค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว ถ้าเหลือจากการบริโภคในครอบครัว นำมาจำหน่ายที่กาดสังขะ เพื่อสังคม เพื่อเพิ่มรายได้ ภายใต้แนวคิด พระสงฆ์คิด และมอบเมล็ดพันธุ์ให้ชาวบ้านปลูก คนเฒ่าคนแก่ขาย มีการรวมกลุ่มโดยใช้ชื่อว่า พุทธเกษตร เพื่อสังคมที่ยั่งยืน ทำเกษตรที่อาศัยหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และยุทธศาสตร์การพัฒนาชาติ เพื่อให้เปิดความยั่งยืน ภายใต้แนวคิด มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน จนปัจจุบันประชาชนบ้านน้ำลัด มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีอาหารปลอดภัยไว้บริโภค มีความสุข สามารถพึ่งพาตนเองได้ ประชาชนมีความเข้มแข็ง และมีศิลปวัฒนธรรมหนึ่งเดียวในจังหวัดน่าน ได้แก่วงกองคุม คณะนันทนนถี สลีน้ำลัด ที่ใช้ประกอบในขบวนเกียรติยศของเจ้าผู้ครองในเขตล้านนา รวมถึงใช้สำหรับแห่พระบรมสารีริกธาตุมาแต่โบราณ และยังใช้สำหรับรับเสด็จพระบรมวงศานุวงศ์หรือแขกเมืองระดับสูงอีกด้วย ซึ่งปัจจุบันยังคงอนุรักษ์โดยกลุ่มเยาวชนที่มีความมุ่งมั่นที่จะฟื้นฟูและสืบสานศิลปะวัฒนธรรมของเมืองน่าน และพร้อมที่จะนำวงกองคุมกลับมารับใช้สังคมเมืองน่านอีกครั้งหนึ่ง เหมือนบทบาทเมื่อครั้งอดีต
สิ่งไหนที่เกิดโดยชุมชน ย่อมมีความยั่งยืน โครงการต่างๆ นานา ถ้าชุมชนไม่เริ่มต้นขึ้นก่อนความยั่งยืนก็ไม่มีของคดีอาชญากรรม เรื่องของการลักเล็กขโมยน้อยจนเกิดเป็นเรื่องเป็นราว เรื่องของการฆ่าฟันกันในชุมชนไม่มีเลย ดังนั้นเนี่ยเราบอกว่าชุมชนเรามีทุนเรื่องศีลห้าเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว มีศีลห้าเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ดังนั้น การนำศีลห้าเข้ามาปรับประยุกต์ใช้เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ยากเลย
ณตอนนี้นะคะ ในหมู่บ้านของเราบ้านวัดโรงเรียนต้องดำเนินไปในทางทิศทางเดียวกันค่ะ บ้านช่วยวัดวัดช่วยบ้าน แล้วก็ชาวบ้านก็มีส่วนร่วมมาทำกิจกรรมในวัด ซึ่งณตอนนี้นะคะก็ได้นำ ของกองทุนศีลห้าก็จะเอามาช่วยตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ป่วยผู้สูงอายุ ซึ่งเด็กในวัยเรียนหากว่าขาดอุปกรณ์การเรียน ขาดทุนการศึกษาก็จะนำไปช่วยในด้านนี้ กลุ่มวัยผู้สูงอายุที่ไม่มีผู้ดูแลแบบนี้นะคะ ก็จะเอานำไปช่วยเหมือนกันค่ะ แล้วกลุ่มผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง เราก็จะมีแบบแพมเพิร์สหรือว่าเป็นยารักษาโรคอะไรพวกนี้ด้วยค่ะ ก็จะได้นำไปมอบให้
การดำเนินกิจกรรม การบูรณาการ ศีล สมาธิ ปัญญา สู่กิจกรรมสร้างหลักประกันชีวิตและสังคม การส่งเสริมการรักษาศีลข้อที่ 1 กิจกรรมส่งเสริมการลดปัญหาอาชญากรรมในชุมชน กิจกรรมปลอดภัยด้วยไฟแห่งธรรม เป็นกิจกรรมที่คอยตรวจตรา รักษาความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้าน กิจกรรมการสร้างสัมมาชีพแก่ผู้ว่างงานในชุมชน กิจกรรมการปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ เพื่อฝึกการบริหารจิตด้วยวิธีที่ถูกต้อง ให้มีสุขภาพจิตสมบูรณ์ มีความสงบในชีวิต กิจกรรมส่งเสริมการพัฒนาหมู่บ้านเป็นพื้นที่ปลอดภัย กิจกรรมส่งเสริมการออกกำลังกาย ลานอโรคยาปณิธาน กิจกรรมงานวัดปลอดอบายมุข โดยวัดน้ำลัด เป็นวัดต้นแบบในการพัฒนาวัดและพระสงฆ์ต้นแบบปลอดปัจจัยเสี่ยง เหล้า บุหรี่ พนัน และยาเสพติดทุกชนิด ลดปัจจัยเสี่ยงทางสังคม กิจกรรมทำบุญตามประเพณี กิจกรรมปล่อยปลา กิจกรรมส่งเสริมการลดการละเมิดสิทธิ์ของเด็กและสตรี ส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ จัดให้มีการอบรม ให้ความรู้ในการดูแลสุขภาพกาย สุขภาพจิต โภชนาการ ส่งเสริมการออกกำลังกายที่เหมาะสมแก่ช่วงวัย และถ่ายทอดภูมิปัญญาสู่ลูกหลาน ส่งผลให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งกาย ใจ และสติปัญญา จัดโครงการอบรม ป้องกันและแก้ไขปัญหาความรุนแรงในครอบครัว กิจกรรมเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ กิจกรรมส่งเสริมการปกครองในระบบประชาธิปไตย กิจกรรมโรงเรียนรักษาศีลห้า กิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับหมู่บ้าน การส่งเสริมการรักษาศีลข้อที่ 2 กิจกรรมส่งเสริมการลดปัญหาการโจรกรรมทรัพย์สิน โครงการตาสับปะรด สร้างจิตสำนึกให้กับเด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไป ในการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมส่วนรวม ช่วยกันสอดส่องดูแลเป็นหูเป็นตาในหมู่บ้านและชุมชน กิจกรรมมีเพื่อนบ้านเป็นรั้ว พึ่งพาอาศัยให้ความช่วยเหลือกัน มีความสามัคคีและร่วมมือกันพัฒนาหมู่บ้าน กิจกรรมส่งเสริมการเพิ่มงานสัมมาชีพในชุมชน โครงการพุทธเกษตรเพื่อสังคมที่ยั่งยืน กิจกรรมการจัดอบรมวิชาชีพให้กับชาวบ้าน การส่งเสริมการรักษาศีลข้อที่ 3 กิจกรรมส่งเสริมการลดปัญหาความรุนแรงในครอบครัว กิจกรรมวันสงกรานต์รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุในหมู่บ้าน กิจกรรมแลกของขวัญสุขสันต์วันขึ้นปีใหม่ กิจกรรมอบรมเยาวชน ให้ความรู้ รับผิดชอบพฤติกรรมทางเพศ ให้ความรู้ความเข้าใจให้แก่เยาวชนเกี่ยวกับสถานการณ์ ปัญหา และผลกระทบจากการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร และการตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อมในวัยรุ่น กิจกรรมส่งเสริมการยกระดับครอบครัว รักษาศีลห้า กิจกรรมปฏิบัติธรรมของครอบครัวและชุมชน กิจกรรมความกตัญญูกตเวที ทำให้สถาบันครอบครัวและสังคมมั่นคง กิจกรรมไหว้พระก่อนเข้านอน กิจกรรมวันรวมญาติ ครอบครัวได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ได้พูดคุย สร้างสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมของครอบครัว กิจกรรมส่งเสริมการสร้างความเข้มแข็งในครอบครัว กิจกรรมถังขยะเปียกลดโลกร้อน โดยการคัดแยกขยะ เป็นการสนับสนุนการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม กิจกรรมส่งเสริมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กิจกรรมเสริมสร้างความอบอุ่น ครอบครัวแข็งแรง กิจกรรมส่งเสริมเครือข่ายคนดีในชุมชน การส่งเสริมการรักษาศีลข้อที่ 4 กิจกรรมส่งเสริมการลดปัญหาความขัดแย้ง และการทะเลาะวิวาทในชุมชน กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมส่งเสริมการสร้างความยุติธรรมโดยคนในชุมชน โครงการซุ้มบ้านสร้างชุมชน พัฒนาชุมชน มีการระเบียบชุมชน ในเรื่องของการกระจายอำนาจ การปกครองดูแลในรูปการแบ่งซุ้มบ้าน ประชาชนในชุมชนมีความสามัคคีกันเข้มแข็ง กิจกรรมฝึกอบรมทบทวนอาสาสมัครตำรวจบ้าน กิจกรรมพัฒนาชุมชนประจำเดือน กิจกรรมเกื้อกูลด้วยการให้ แบ่งปันความสุขให้ผู้อื่น กิจกรรมส่งเสริมการเพิ่มศักยภาพการรู้เท่าทันสื่อออนไลน์ กิจกรรมอาสาสมัครดิจิทัล ช่วยกันยับยั้งข่าวปลอม กิจกรรมปิยวาจา พูดจาถ้อยคำที่ไพเราะอ่อนหวาน พูดด้วยความจริงใจ ไม่พูดหยาบคาย ก้าวร้าว พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ และเหมาะสมกับกาลเทศะ กิจกรรมส่งเสริมการลดปัญหาฉ้อโกงในชุมชน กิจกรรมหมู่บ้านโปร่งใส ชุมชนร่วมใจ ต้านภัยการทุจริต กิจกรรมลงแขกเอาแรง ชุมชนน้ำลัด แสดงให้เห็นถึงความมีน้ำใจ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ปลูกความรัก ความสามัคคีกัน กิจกรรมธรรมสัญจร บวรร่มเย็น การส่งเสริมการรักษาศีลข้อที่ 5 กิจกรรมส่งเสริมการลดปัญหายาเสพติดในชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการลดปัญหายาเสพติดในชุมชนในวัยรุ่น รู้ทันภัยยาเสพติด กิจกรรมส่งเสริมการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเยาวชนในชุมชน โครงการมอบโอกาสทางการศึกษา กิจกรรมส่งเสริมทักษะกีฬาต้านยาเสพติด กิจกรรมการเพิ่มมาตรการป้องกันอบายมุขในชุมชน โครงการลดละเลิกอบายมุขสร้างสุขให้ชุมชน
ค่ะโรงเรียนน่านนครนะคะได้มีการบูรณาการ ในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนในรายวิชาสังคมศึกษาค่ะข้อ2นะคะมีโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับผู้เรียนนะคะข้อ3มีกิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมประจำสัปดาห์ทุกวันศุกร์ค่ะแล้วก็ข้อสุดท้ายในทุกวันพระ เราก็จะเชิญชวนให้คณะครูบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งนักเรียนได้สวมชุดขาวค่ะ
หลังจากที่พระอาจารย์ให้ความรู้เกี่ยวกับศีลห้าแล้วผมได้นำศีลห้าไปใช้ ในชีวิตประจำวัน ผมรู้สึกว่าชีวิตผมรู้สึกดีขึ้นครับ คนรอบข้างหรือว่า บุคคลที่รู้จักก็จะเข้ามาโดยใช้เหตุผลไม่ใช้กำลัง และมีความเข้าใจกัน มีความสงบสุขของสังคมและ ตัวเองครับทำให้จิตใจรู้สึกสงบและมีความมั่นคงครับ
นอกเหนือจากศีลห้านะคะ พระท่านอาจารย์ก็ยังพูดถึงหิริโอตตัปปะค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นเทวธรรมค่ะ หรือธรรมของเทวดานะคะ ซึ่งหิริเนี่ยหมายถึงการละอายต่อบาปค่ะ อย่างเช่นเวลาเราจะไปทำอะไรให้ใครเราก็ต้องรู้สึกละอายใจนะคะ
การดำเนินกิจกรรมการส่งเสริมการปฏิบัติธรรมของวัดและสำนักปฏิบัติธรรมตามหลักไตรสิกขา มีการส่งเสริมการปฏิบัติธรรมรักษาศีลเป็นตามหลักทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมเยาวชน กิจกรรมส่งเสริมคุณภาพจริยธรรมประชาชนบ้านน้ำลัด กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ กิจกรรมเดินจงกรมนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ส่งเสริมการนำศีล สมาธิ ปัญญา ยึดมั่นในการทำความดี นำหลักธรรมต่างๆ มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน มีบุคคลต้นแบบที่ดีในการประพฤติปฏิบัติตนตามหลักเบญจศีล เบญจธรรม นำเอาศีล สมาธิ ปัญญา หลักธรรมต่างๆ มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ทั้งยังประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เสียสละและอุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เสียสละทรัพย์และดำรงตนอยู่ในกฎระเบียบของสังคมและศาสนา ทั้งทางกาย วาจา และจิตใจ และนอกจากนั้นยังเป็นส่วนช่วยในการขยายความรู้ในเรื่องการปฏิบัติธรรม รักษาศีล และหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ในการนำหลักธรรมที่ได้จากการปฏิบัติธรรม รักษาศีล ในการประกอบอาชีพ ยึดมั่นในความดี การค้าขายต้องมีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าและผู้บริโภค และนำเอาธรรมะไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข
เขามีการพึ่งพาตนเองแล้วก็ดูแลชุมชน ในหมู่บ้านนะครับโดยเฉพาะที่เห็นชัดๆเลยก็คือในส่วนของท่านพระครูกับทางผู้นำครับได้เป็นผู้ก่อตั้งนะครับริเริ่มในเรื่องของกองทุนพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบลและนอกจากนั้นก็เป็นหมู่บ้านแรกที่ได้ก่อตั้งกองทุนพัฒนาคุณภาพชีวิตหมู่บ้าน นะครับซึ่งพอมีกองทุนขึ้นมาแล้วเนี่ยก็สามารถใช้กองทุนในการที่จะไปดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนนะครับในหมู่บ้านน้ำลัดอันนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับแล้วก็การดูแลผู้สูงอายุนะครับในเรื่องของอาหารปลอดภัยตลาดสังฆะเพื่อสังคมอันนี้เห็นชัดมีผู้สูงอายุมาจำหน่ายสินค้า ที่ตรงตลาดสังฆะเพื่อสังคมบริเวณข้างวัดอันนี้เป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดว่าชุมชนเขาสามารถพึ่งพาตนเองได้นะครับโดยมาจากชุมชนเองครับ
หมู่บ้านน้ำลัด เป็นหมู่บ้านเล็กๆ คณะทำงานมีน้อย แต่มีความรัก ความสามัคคี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ช่วยเหลืองานในหมู่บ้าน ร่วมกับภาคีเครือข่ายเป็นอย่างดี มีวัดเป็นศูนย์กลางของชุมชน และมีปราชญ์บุคคลต้นแบบที่ดี ในการประพฤติปฏิบัติตนตามหลักเบญจศีล เบญจธรรม นำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตและการพัฒนาชุมชน เป็นแนวทางที่สามารถนำไปสู่ความสุข ความสงบ และความมั่นคงที่ยั่งยืนของชุมชนได้อย่างแท้จริง